สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ จะมารีวิวนะฮะกล่องใส่รองเท้าหรือว่าชั้นวางรองเท้าหรือว่าตู้รองเท้าจะเรียกว่าอะไรก็ตามมันคือที่ใส่รองเท้าแต่แปลกที่ผมไม่ได้เอามาใส่รองเท้า <laughs> นะครับใครจำได้เนี่ยมันเป็นรอบที่2หรือว่ากล่องที่2แล้วนะที่ผมสั่งชุดนี้มานะครับนั่นก็คือ Shoe Box Colorless ตู้เก็บรองเท้าบานคู่12ช่องนะครับเป็นรุ่น5687เนาะใครที่ดูรีวิวไปครั้งที่แล้วก็คงสงสัยว่าเอ๊ะสั่งมาแล้ว1ตู้แล้วก็ทำไมต้องมาสั่งเพิ่มอีกตู้รองเท้าเยอะเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่เยอะครับที่จริงอ่ะ รองเท้าอ่ะมีตู้ใส่เรียบร้อยแล้วเป็นอีกรุ่นหนึ่งแต่อันเนี้ยจะเอามาใส่สต็อกเสื้อนะครับที่บ้านขายเสื้อมือสองด้วยคือมันเอาพูดตามตรงนะคือมันสวยอ่ะสวยเกินที่ผมจะเอาไปใส่รองเท้าอ่ะเข้าใจไหม <laughs> ที่จริงอ่ะมันคำจำกัดความของตู้ใส่รองเท้าเนี่ยเราจะเอาไปใส่อย่างอื่นก็ได้นะอาจจะเป็น ของเก็บของอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะของสะสมใช่ไหมแต่ผมเนี่ยเอามาใส่เสื้อแล้วมันสวยมันเห็นเสื้อทุกตัวเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะออกมาให้หมดก่อนเลยนะครับเอาแต่ตู้เลยเนาะแล้วก็จะประกอบให้ดูเลยนะฮะ อันนี้คือเรียบร้อยละทั้งหมดนะครับทั้งหมดที่อยู่ในกล่องเมื่อกี้นะเดี๋ยวจะมาบอกว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยนะครับคู่มือการประกอบตู้นะครับมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะอันนี้มีหน้าเดียวนี่นะครับรุ่น5687คือรุ่นนี้เลยนะครับอันที่2ก็คือคู่มือการ ติดแบบว่าใครที่จะติดผนังอะเนี่ยครับใครที่จะยึดติดกับผนังแต่เราไม่ต้องเจาะผนังนะอันนี้มันเป็นแบบ ที่ติดแบบเทปกาวนะครับซึ่งมันก็คือชุดนี้นะครับนี่นะครับมันจะมีแบบที่ติดกำแพงแล้วก็เอายึดกับตู้ได้นะครับซึ่งผมไม่จำเป็นหรอกถ้าประกอบเสร็จแล้วมันก็แข็งแรงทนทานไม่ต้องยึดก็ได้นะครับอันนี้เขาให้มาเผื่อนะ ส่วนอันนี้จะเป็นฝานะครับฝาด้านหน้านะฮะมี6ชิ้นด้วยกันนะครับมีโลโก้ Superlock อยู่ตรงกลางนะครับฝาเนี่ยมันเป็นพลาสติกใสนะครับมองเห็นด้านในชัดเจนแล้วก็แข็งแรงหนานะฮะเห็นแล้วชอบเลยอันนี้นะครับส่วนอันนี้คือพระเอกเลยนะครับอันนี้คือชั้นวางรองเท้าหรือตู้วางรองเท้าอันนี้มันพับอยู่นะครับมันพับอยู่มันก็ลักษณะก็จะประมาณนี้แหละไม่ได้ใหญ่มากซึ่งถ้าหากว่าเราไม่ใช้งานเราก็พับสามารถเก็บไว้อย่างนี้ได้มันดึงขึ้นอย่างนี้ไงเห็นปะนี่นะครับแต่ว่าถ้าเราจะประกอบเราควรจะนอนลงนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะตอนนี้ผมขยับโต๊ะกินข้าวไปตรงนู้นละผมขออนุญาตวางข้างล่างนะครับเพราะว่าจะได้เห็นการประกอบที่ชัดเจนนะฮะพอเราเอาวางแบบนี้ปุ๊บให้เราเอาด้านหลังมันลงพื้นนะครับพื้นแบบนี้อันนี้คือด้านหน้าของตู้นะครับพอเราดึงอย่างเงี้ยออกมาเห็นไหมครับ มันจะง่ายมากเลย นี่ เนี่ยมันจะยาวแบบนี้ ยาวแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือแกนกลางของมันนะครับแกนกลางแต่ละชั้นมันจะมีแกนกลางอยู่3อันให้เราเอามือดันขึ้นอย่างเงี้ยครับ เนี่ย ให้มันดังแก๊ก แก๊ก แก๊กเนี่ยครับ3 6 18ก็มี18อันให้เราดันอย่างนี้ให้หมดเลยนี่ นะครับ นะครับอันนี้คือเรียบร้อยละมันเป็นทรงแข็งๆอย่างนี้ละนะครับต่อไปฝาด้านข้างนะครับฝาด้านข้างฝาตรงกลางแล้วก็ฝาด้านข้างนี้อีกอันหนึ่งมันจะมีแต่ละชั้นเนี่ยมันจะมี3ฝานะครับเริ่มเลยฝาด้านข้างนี้นะที่จริงเขามีถุงมือให้ด้วยนะครับถ้าหากว่าใครจะใส่เนี่ย ก็ใส่ได้ป้องกันพลาสติกมันอาจจะโดนมืออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามันใส่ง่ายไหมคือดันอย่างเงี้ยดันอย่างนี้ก็อยู่ละนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไล่ดันฝั่งนี้ให้มันเสร็จก่อนดัน เอามือกระทุ้งกระทุ้งให้มันแน่นๆอย่างนี้ครับนี่ครับ ดันให้หมดเลย เหลืออีก2ช่องเอาให้แน่ใจว่ามันลงล็อกหมดแล้วเนาะต่อไปก็ด้านนู้นด้านนี้ก็ทำเหมือนเมื่อกี้แหละเหมือนฝั่งนู้นนะครับ มันก็จะ ลงล็อกมันง่ายๆนะครับ ดันดันดัน ของเขาแข็งแรงนะเอามือทิ่มๆอย่างนี้ก็ สบายละตรวจสอบให้แน่ใจว่าโอเคมันลงล็อกทุกอันนะ ด้านข้าง ต่อไปตรงกลางนะครับตรงกลางมันก็จะเป็น กั้นระหว่าง2ช่องนี้นะครับ ก็ ขยับให้มันตรงกลางแล้วกันเนาะ เนี่ยแค่นี้มันก็อยู่ละก็ เอามือตบๆอะไรให้มันตรงๆนะครับให้มันตรงที่สุดโอเคได้1ช่องแล้วต่อไปก็ช่องนี้ ที่จริงก็ประกอบง่ายนะครับผมเชื่อว่าแม่บ้านทุกคนทำได้อยู่แล้วนะครับคือมันมีล็อกมีร่องของเขาอะนะ ก็เลยทำได้ง่ายนี่เรียบร้อยละอันนี้คือฝาข้างๆฝาตรงกลางอะไรหมดแล้วนะคือประกอบเสร็จเรียบร้อยละต่อไปเราจะมาใส่ฝาด้านหน้านะครับอย่างที่บอกไปนะครับฝาด้านหน้าจะมีทั้งหมด6ชิ้นนะครับเป็นพลาสติกใสมองเห็นวัตถุด้านในนะฮะเอามา1ชิ้นก่อน นี่นะครับลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ตรงนี้มันจะมีตัวเกี่ยวกับนี่ มันมีตรงกลางกับด้านนี้นะครับที่เราจะเอาไปเกี่ยววิธีเกี่ยวง่ายๆครับนี่จะให้ดูนะครับ ตรงฝาเขาเนี่ยมันจะมีหมุดอยู่นะครับ3จุดเนาะนะครับอันบนอันกลางแล้วก็อันล่างนะครับ และตรงตู้เนี่ยมันจะมีรูอยู่นะฮะให้เราเอาหมุดเนี่ยไปใส่ในรูนี่ไปใส่ในรูนี่นะครับตรงกลางเขาก็จะมีร่องของเขานะมันไม่ยากหรอกนะครับให้เอาฝาเนี่ยคล้ายๆกับจะปิดก่อนเนาะนี่ทำท่าคล้ายๆจะปิดอย่างเงี้ยพอมันตรงร่องนะครับเดี๋ยวเราขยับให้มันตรงก่อน พอมันตรงร่องเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็คือปล่อยได้เลยนะครับทีนี้มันก็ตรงละนี่นะครับ นี่คือการเปิดปิดของเขานะ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่อันอื่นต่อนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเอาฝาไปด้านนี้ก่อนนะครับทำท่าคล้ายๆว่าจะปิดแล้วก็เอาลงให้มันลงล็อกแล้วก็ ตบๆมันลงมาอย่างนี้นี่นะครับ ก็ปิดได้ละเรียบร้อย อันนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Super Lock Shoe Box นะฮะกล่องใส่รองเท้าเนาะเนี่ยนะครับ คือเห็นไหมมันเป็นกล่องใส่รองเท้าแต่มันสวยมากนะครับจนไม่กล้าเอาไปใส่รองเท้าอะคิดดูข้างในเนี่ยสามารถใส่รองเท้าผู้ใหญ่ได้12คู่นะครับต่อกล่อง1ชุดเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าใส่รองเท้าเด็กเนี่ยประมาณรองเท้าเด็กถ้ามีความยาวประมาณ20กว่าเซนเนี่ยไม่ถึง30นะก็จะได้รองเท้าเด็กเนี่ยถึง24คู่ก็คูณ2เข้าไปผมลองมาแล้วนะครับอนุบาลป .4 ป .5 ป .6 เนี่ยใส่ได้รองเท้าเขานะคือลูกผมตัวเล็กเนี่ยก็ใส่รองเท้าเด็กได้24คู่นะครับแต่ว่าถ้าเอาไปใส่เสื้อสต็อกเสื้อที่คุณภรรยาขายอยู่เนี่ยก็จะได้เสื้อประมาณสัก 50-60 ตัวนะครับแล้วก็ตัวนึงชั้นหนึ่งก็ประมาณสัก 5-6 ตัวได้นะ12 5 60อ่ะใช่ไหมมันมี12ช่องนะครับนี่ให้ดู สวยมาก อันนี้ยกมาไว้คู่กันเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือ Super Lock Shoe Box นะครับที่ไม่ได้เอามาใส่รองเท้าเอามาใส่เสื้อแทนนะฮะเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือสต็อกเสื้อ ที่ผมเอามาใส่ เวลา อย่างเงี้ยคือเห็นมองเห็นเสื้อทุกตัวทุกลายทุกสีทุกไซส์นะครับที่อยู่ข้างในนะฮะอันนี้ใส่ได้60ใช่ไหมอันนี้ก็อีก60ก็ประมาณ120ตัวนะครับเห็นไหมครับโอ้ยมันสวยมากๆอ่ะนะครับถ้าใครอยากรู้ว่ามันสวยขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเข้าไปดูข้อมูลก่อนได้เลยเนาะวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ